หลายครั้ง ผมเคยคิดจะเดินไปรอบๆมหาวิทยาลัยในยุโรป โดยเฉพาะที่กรุงปารีส แล้วร้องตะโกนอย่างคนบ้า เพื่อเร่งเร้าคนที่มีความรู้มากกว่าความรัก เป็นความจริงทีเดียวคนพวกนี้ในขณะที่พวกเขาอุทิศตัวไตร่ตรองสิ่งที่เกี่ยวกับพระเจ้า หากพวกเขาจะวางตัวให้สอดคล้องและรับฟังสิ่งที่พระเจ้าตรัสในจิตใจของพวกเขาจริงๆและยอมเคลื่อนย้ายความปรารถนาของพวกเขาออกไปให้หมดรวมทั้งธุรกิจประสามนุษย์ทั้งหลายด้วย พวกเขาก็จะอุทิศความพร้อมทั้งหมดไปตามพระประสงค์ของพระเจ้า และพวกเขาก็จะตะโกนออกมาจากส่วนลึกแห่งจิตใจของพวกเขาเองว่า พระเจ้าข้าข้าพเจ้าอยู่นี่พระองค์ปรารถนาให้ข้าพเจ้าทำอะไร โปรดส่งข้าพเจ้าไปเถิด ไปที่ไหนก็ได้แม้จะไปถึงประเทศอินเดียก็ยอม พระสมณทูตเป็นนักเที่ยวไปถึงอินเดียแล้ว และวันนี้เราก็มีผู้แทนของพระสมณทูตองค์ใหม่ พระสมณทูตองค์ใหม่คือพระสังฆราชโจวานนีจากดานิเอลโล ท่านไม่สามารถมารวมกับเราได้และก็ได้ส่งคุณพ่ออิญญาซิโอเป็นตัวแทนมาร่วมกับเราก็ขอต้อนรับด้วย พี่น้องที่รัก ในบ่ายวันนี้อัครสังฆกรุงเทพได้จัดฉลองนักบุญฟรานซิสเซเวียร์ องค์อุปถัมภ์ของประเทศมิสังเป็นพิเศษ เพราะประเทศไทยของเราก็เป็นประเทศหนึ่งที่อยู่ในเขตมิสัง และเนื่องจากพ่อมีศาสนนามฟรานซิสเซเวียร์ด้วย บรรดาพระสงฆ์นักบวชชายหญิงและบรรดาสัตบุรุษคริสตชน จึงมารวมตัวกัน เพื่อร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณฉลองธนบุญในเย็นวันนี้ ข้อความที่พี่น้องได้ยินในตอนต้นนั้น เป็นอะไรอะไรที่มาจากจิตใจอันเร่าร้อนของนักบุญฟรานซิสเซเวียร์ ธรรมทูตผู้กล้าหาญและเข้มแข็งแห่งยุค ท่านพยายามเขย่าและกระตุ้นเตือนชาวยุโรปให้หลุดพ้นจากความเฉยชา เพื่อให้ส่งไม่เพียงแต่พวกพ่อค้าที่มีแต่ความโลภไปในประเทศทางตะวันออกไกลเพื่อไปแสวงหาแต่ความร่ำรวยเท่านั้น แต่ให้ส่งบรรดาธรรมทูตแห่งพระวรสารผู้มีน้ำใจดีไปด้วย ท่านพุ่งเป้าไปที่มหาวิทยาลัยซอร์บอนเป็นพิเศษ เพราะเป็นที่นั่นเองที่ท่านได้เริ่มการผจญภัยอันพิเศษสุดของท่าน เมื่ออิญาโซแห่งโลโยลาได้เข้าศึกษาในวิทยาลัยซานตาบาบาราที่กรุงปารีส ท่านก็ถูกจัดให้อยู่ในห้องพักรวมกับเปียโตรฟาโบรชาวซาวอย และฟรานเชสโกซาเวริโอชาวนาวาเรเซ หนุ่มสองคนที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและฉลาดหลักแหลม อิกญาซิโออายุมากกว่าสองคนนั้น แต่ก็วางตัวสุภาพถ่อมตนมากกว่าด้วย ท่านก็เริ่มคิดที่จะจุดไฟความรักของพระเจ้า ที่ท่านเองได้ถูกจุดลุกร้อนมาก่อนแล้วที่มันซาร่าให้แก่ทั้งสองคนนั้นด้วย ท่านเพียงแต่เฝ้ารอช่วงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น กับฟาโบรซึ่งเป็นคนมีใจซื่อๆและก็เปิดรับก็ง่ายกว่า แต่สำหรับผู้ที่มาจากตระกูลสูงแห่งนาวาเรเซมันไม่ง่ายเช่นนั้น คนหลังนี้หรือก็คือฟรานซิสซาเวียนั่นเอง เกิดในปี 1506 ที่ปราสาทของตระกูลเซเวียที่เมืองนาวาเร บรรดาพี่ๆของฟรานซิสได้เคยต่อสู้กับอิญาโซในสงครามการปิดล้อมเมืองปอมโปลนา และแม้ในช่วงแรกๆพวกเขาจะชื่นชมอยู่กับชัยชนะ แต่ต่อมาภายหลังก็จะต้องขมขื่นด้วยการถูกลงโทษจากพระจักรพรรดิ แม้การผจญภัยที่น่าเศร้า แต่เหตุการณ์มันก็ผ่านเลยไปแล้ว และก็ไม่ได้ทิ้งร่องรอยแห่งความปวดร้าวให้แก่หนุ่มฟรานซิสแต่อย่างใด ฟรานซิสคนนี้นับว่าเป็นคนหัวดื้อคนหนึ่ง ความใฝ่ฝันของเขาไม่ใช่เรื่องการทหารหรือการศึกสงคราม แต่เป็นเรื่องการศึกษาเพื่อจะบรรลุถึงชื่อเสียงและเกียรติยศขั้นสูงสุดในชีวิต และเพราะเหตุนี้เอง ทันทีที่เขาจบปริญญาโททางปรัชญา เขาก็ไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่ทะเบียนของมหาวิทยาลัย เพื่อขอใบรับรองด้านการศึกษา รวมทั้งใบรับรองสถานะชนชั้นสูง เพื่อจะนำเสนอตนเองแซงหน้าคนอื่นๆต่อพระจักรพรรดิ อิกญาซิโอรู้เรื่องการวิ่งเต้นเส้นสายของฟรานซิสในครั้งนั้นเป็นอย่างดี แต่อิกญาซิโอก็เชื่อมั่นว่าไม่ช้าไม่นาน หนุ่มนาวาเรเซคนนี้ก็จะหยุดและจะไม่ก้าวเดินในวิถีทางดังกล่าว เพราะเขามีจิตใจยิ่งใหญ่สูงส่งเกินกว่าสิ่งทั้งหลายตามประสาของโลกเหล่านั้น และวันหนึ่ง อิกญาโซก็พูดกับฟรานซิสว่า คนเราไม่ควรจะพึงพอใจกับสิ่งอนิจจังทั้งหลายในโลกนี้ ความทะเยอทะยานของนายจะต้องมุ่งไปสู่สิ่งที่จะคงอยู่ชั่วนิรันดร์ การที่อิกญาโซพยายามยืนอยู่เคียงข้างเขาโดยไม่ออกหน้า ปล่อยให้เขามีอิสระ แต่ก็อยู่กับเขาเสมอไม่ทอดทิ้ง ก็ให้เกิดความรู้สึกบางอย่างในใจของฟรานซิส ความรู้สึกที่มันปนไประหว่างความชื่นชมยินดี แต่เวลาเดียวก็รู้สึกอึดอัดใจ เหมือนอย่างที่พ่อมิเกลพูดกับพวกเราพระสงฆ์ในช่วง2วันนี้รู้สึกอึดอัดใจบางอย่าง แต่ฟรังซิสไม่ยอมบอกความรู้สึกดังกล่าวให้อิกญาซิโอรู้และตัวเองก็ไม่พยายามจะรับรู้ด้วย และเพื่อจะรักษาระยะห่าง กลัวที่ตัวเองจะเอาตัวเข้าไปข้องแวะด้วยฟรังซิสก็สนุกสนานกับการล้อเลียนใครก็ตามที่ยอมอยู่ภายใต้การแนะนำจิตใจของอิกญาซิโอฟรังซิสขัดขืนการนำทางฝ่ายจิตของอิกญาซิโอเสมอ เหมือนปลาที่ดิ้นเพื่อให้หลุดจากการติดเบ็ดทั้งทั้งที่เบ็ดมันเกี่ยวปากอยู่แล้ว และก็เป็นจริงเช่นนั้น วันที่ 15 สิงหาคม 1534 ฟรังซิสก็อยู่ที่นั่นกับอิกญาซิโอและเพื่อนรุ่นแรกของเขาที่มองมาร์ตเพื่อถวายตัวแก่พระเจ้าตลอดไป แม้เขาจะยังไม่ได้ผ่านการฝึกปฏิบัติจิตตามขั้นตอนปกติก็ตาม ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาฟรังซิสก็ยอมปล่อยให้พระพรพิเศษของอิกญาซิโอบิดาและอาจารย์ฝ่ายจิตของท่านอย่างรากลึกจนสุดขั้วใจของตน และภายใต้ความนอบน้อมเชื่อฟังท่านก็ออกเดินทางจากปารีสไปกรุงโรมและที่สุดก็ออกเดินทางไปสู่ตะวันออกไกลเพื่อไปประกาศข่าวดีฟรังซิสเซเวียร์ได้เริ่มการผจญภัยในมิติฝ่ายจิตของท่านทันที และแม้จะสั้นแต่เป็นการผจญภัยที่ส่องประกายรุ่งโรจน์ทีเดียว ในประสบการณ์สั้นๆของฟรังซิสเซเวียร์นี้ เราเห็นอย่างชัดเจนทีเดียวว่า จุดเริ่มต้นของงานพระธรรมของท่านก็คือประสบการณ์ความรักของพระเจ้าจากชีวิตและการกระทำของอิกญาซิโอ อิกญาซิโอคิดไว้ตั้งแต่วันแรกแล้วที่จะช่วยฟรังซิสได้สัมผัสกับความรักของพระเจ้า เมื่อพระญาณเอื้อทรของพระเจ้าโปรดให้ท่านพักอยู่ห้องเดียวกับฟรังซิสและฟาโบรในวิทยาลัย และตลอดเวลาทีเดียวการวางตัวของอิกญาซิโอเป็นความรักแท้ต่อเพื่อนมนุษย์ที่พร้อมจะอยู่เคียงข้าง ให้อิสรภาพแต่ก็คงรักเขาเสมอไม่ทอดทิ้ง เมื่อต้องพูดความจริงกับฟรังซิสก็พูดด้วยความจริงใจความรักและตรงไปตรงมา อิกญาซิโอมองลึกลงไปในจิตใจของฟรังซิสและก็เห็นแผนการอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในชีวิตของเขาและเพื่อนๆทุกคน แม้ในตอนต้นฟรังซิสจะดิ้นเพื่อให้หลุดเหมือนปลาติดเบ็ด แต่ก็เป็นปลาตัวนี้เองที่มันงับเบ็ด เหมือนอย่างเพลงลูกทุ่งของไทยที่ร้องกันบอกว่า รู้ว่าเขาหลอกแต่ก็ยอมให้หลอก ในส่วนหนึ่งมันก็มีความสุขในใจ มีอะไรพิเศษแต่ยังอยากจะปกป้องอิสรภาพของตนเองไว้ แต่ครั้นเมื่อใจได้สัมผัสความรักและได้รับความรักแล้วก็จะถูกดึงดูดจากให้ความรักนั้นให้รักต่อ และแม้บางครั้งความรักอิสระ ชนิดที่เคยทำอะไรได้ตามใจชอบมันยังต่อสู้ในใจของเราก็ตาม ถ้าเราไม่ปิดใจมิดชิด คือแบบที่ว่ายังรักเป็น ยังรู้สึกรู้สาเรื่องความรักถึงจุดหนึ่งแล้วเราก็จะตกหลุมรักพระเจ้า และที่สุดก็ตอบรับรักพระองค์และนั่นคือเปิดใจให้รับตอบความรักของพระเจ้าที่เข้ามาสัมผัสจิตใจของเรา เหมือนอย่างประสบการณ์ของฟรานซิส ที่สัมผัสรู้ได้ถึงความรักนั้นว่าเป็นรักความรักของพระเจ้าที่ผ่านมาทางชีวิตของอิกนาซิโอ ทำให้เกิดความรู้สึกบางอย่างในใจของฟรานซิส แต่ในตอนต้นอย่างที่บอกแล้วว่าไม่ยอมเปิดใจไม่ยอมพูดถึงความรู้สึกดีๆนั้นเพราะยังรักอิสรภาพของตนเองอยู่และยังไม่ยอมผูกมัดไม่ยอมหลวมตัว พยายามรักษาระยะห่างไว้ขัดขืนด้วยเพราะกลัวว่าจะต้องเอาตัวเข้าไป เกี่ยวข้องเอาชีวิตและอิสรภาพที่หวงแหนที่สุดนั้นเข้าไปพัวพันด้วย